สวัสดีครับเพื่อนๆชาว DuckCaster กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Duck News ถ้าถามว่าช่วงนี้เกมอะไรที่เป็นกระแสที่สุด ผมนึกออกเกมแรกเลยตอนนี้คือ Palworld เกมออกวางจำหน่ายเมื่อประมาณกลางเดือนมกราที่ผ่านมานี้นะครับ เป็นเกมแนว Open World Survival Crafting Multiplayer โอ้ หลากหลายจริงๆเลย ซึ่งเกมจะนำเราไปสู่โลกที่มีสัตว์ประหลาดลึกลับมากมายนะครับ เจ้าพวกสัตว์ประหลาดพวกนี้ถูกเรียกว่าพอล ตัวเราเองจะต้องเอาชีวิตรอดโดยการรู้จักนำพวกพอลเหล่านี้เนี่ยมาใช้งาน การใช้งานก็ทำได้หลากหลายมากครับ เช่นนำมาใช้ช่วยก่อสร้าง ช่วยทำฟาร์ม หรือที่เจ๋งมากๆคือ เราสามารถมาช่วยทำรายการผลิตอัตโนมัติได้ แน่นอนครับ เรายังมีวิธีการใช้งานเจ้าพวกพอเหล่านี้อีกมากมาย แต่เราต้องออกไปจับเจ้าพวกพอให้ได้ก่อนนะครับ พอที่จับได้เนี่ยสามารถนำมาใช้งานสร้างกองทัพ และสามารถนำมาผสมกันได้ด้วยนะครับ เพื่อจะให้เกิดตัวพอใหม่ๆขึ้นมา มาถึงตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ว่ามันเจ๋งไหมล่ะ อารมณ์มันจะคล้ายๆกับเกม Ark Survival บวกกับเกมโปเกมอนนั่นแหละครับ เกมนี้มันจะฮิตถล่มทลายเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเจ้าพวกพอและวิธีการเล่นของเกมบางส่วนเนี่ย มันไม่ไปคล้ายกับเกมโปเกมอนมากจนเกินไป ทีนี้เจ้าของโปเกมอนอย่าง Nintendo เนี่ยก็ร้อนเลยครับ ตั้งแต่เกมเปิดตัวมาเนี่ย Nintendo ก็พยายามทุกวิถีทางนะครับ ที่จะหยุดเจ้าเกม Palworld นี้ให้ได้ ถึงขนาดว่าประธานใหญ่ของ Nintendo เนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าจะต้องดำเนินการกับแบรนด์หรือเกมที่ละเมิดลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาของเรา เอาจริงๆนะครับ เราต้องยอมรับกันอย่างตรงไปตรงมาเลยนะครับว่าบางตัวละครใน Palworld เนี่ยมันคล้ายกับของโปเกมอนเขาจริงๆครับ ทีเนี้ยแฟนเกมโปเกมอนบางส่วนก็ว้าวุ่นใจกันเลยครับ ทำไมแฟนๆถึงว้าวุ่นใจล่ะครับ เพราะว่าเจ้า Palworld เนี่ยมันเป็นเกมที่ฉีกขนบธรรมเนียมของเกมโปเกมอนที่ไม่มีวันทำแน่ๆ อย่างเช่น เราจะเห็นเจ้าพวกพอเนี่ยถือปืนออกมาช่วยกันสู้กับเรา ในความคิดผมนะครับ ภาพรวมของ Palworld เนี่ยเขาเปรียบกับพวกพอทั้งหลายเนี่ยเป็นเหมือนสัตว์ใช้งาน ซึ่งแตกต่างจากโปเกมอนที่มองว่าพวกโปเกมอนเนี่ยเป็นเหมือนเพื่อน ที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน เจ็บป่วยก็ดูแลกันไป ซึ่งจะให้เปรียบกับอาหารเนี่ย Palworld ก็เหมือนกับอาหารที่รสชาติจัดจ้านนะครับ ก็เลยทำให้แฟนๆโปเกมอนเนี่ยก็อยากจะลองชิมดู ทั้งนี้ก็เลยทำให้เกม Palworld เนี่ยฮิตระเบิดระเบ้อไปเลยล่ะครับ อารมณ์ประมาณว่าของใหม่ก็อยากลอง ของเก่าก็อยากเก็บไว้ ประมาณนั้นนะครับ เลยทำให้ว้าวุ่นใจนิดนึง กลับมาที่ฝั่ง Nintendo ดีกว่าครับ เมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ย มีเจ้าของร้านขายเสื้อได้ออกมาโพสต์ใน Reddit ว่า เสื้อที่มีลาย Palworld ของเขาถูกห้ามจัดจำหน่าย ตามกฎหมาย ดี เอ็ม ซี เอ ของสหรัฐ ซึ่งผู้ที่แจ้งคือ Nintendo อเมริกา สิ่งนี้เนี่ยมันเป็นสัญญาณสำคัญเลยนะครับ ว่าในอนาคตเนี่ย Palworld อาจจะโดนกฎหมาย ดี เอ็ม ซี เอ ห้ามจัดจำหน่ายก็เป็นได้ ทีนี้ ดี เอ็ม ซี เอ คืออะไร เดี๋ยวผมจะสรุปสั้นๆ ง่ายๆให้ฟังนะครับ ดี เอ็ม ซี เอ เนี่ยคือ Digital Millennium Copyright Act พูดสั้นๆก็คือกฎหมายลิขสิทธิ์ของสหรัฐ ที่เขากำหนดไว้ว่าการผลิตและเผยแพร่เทคโนโลยีอุปกรณ์หรือบริการ ที่เจตนาทำขึ้นเพื่อหลบเลี่ยงมาตรการในการควบคุมการเข้าถึงงานที่มีลิขสิทธิ์นั้นเป็นอาชญากรรม และมีอีกข้อหนึ่งเขาบอกว่า ถ้าคุณพยายามจะหลบเลี่ยงมาตรการป้องกันลิขสิทธิ์ก็เป็นอาชญากรรมเหมือนกัน ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ตาม แค่คุณพยายามนะครับ คุณก็เป็นอาชญากรรมแล้ว นอกจากนี้ ดี เอ็ม ซี เอ ยังครอบคลุมการละเมิดลิขสิทธิ์บนอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ โดยกำหนดให้ผู้ให้บริการออนไลน์ต้องรับผิดชอบ ในกรณีที่ผู้ใช้บริการละเมิดลิขสิทธิ์ โอ้โห ทันสมัยมาก จากกฎหมาย ดี เอ็ม ซี เอ มีความเป็นไปได้สูงนะครับว่า Palworld เนี่ยอาจจะถูกห้ามจัดจำหน่ายในอเมริกา หากศาลตัดสินว่าผิดจริง และเผลอๆต้องจ่ายเงินให้กับ Nintendo อีกมหาศาลเลย สุดท้ายแล้วเรายังไม่มีข้อสรุปในเรื่องนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ กับกรณีที่เกม Palworld ใช้ตัวละครคล้ายๆกับโปเกมอน ก็มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากเรา ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วย วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ